สวัสดีค่ะพรนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันนอกสถานที่นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เรามีนัดพูดคุยกันกับลูกค้านะคะ ที่ได้รับหลังคาเหล็กเซรามิกของเรานั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านสมบัติโฮมมาร์ทนะคะ พุทธมณฑลสาย 5 ค่ะ อย่ารอช้าดีกว่าค่ะ เราเข้าไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของร้านสมบัติโฮมมาร์ทแล้วนะคะ นั่นก็คือเฮียพันลบค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะเฮียพันลบเนี่ยนะคะ เป็นร้านแรกเลยนะคะ ที่ตัดสินใจซื้อหลังคาเหล็กเซรามิกกับเรานะคะทำให้ตอนนี้ทางร้านของเฮียเนี่ยมีสต็อกนะคะ พร้อมที่จะจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจทุกท่านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้พรก็ขออนุญาตมาสัมภาษณ์เฮียพันลบหน่อยนะคะขอพูดเป็นกันเองเรียกเฮียพันลบแล้วกันนะคะ
ได้ครับเชิญเลยครับ ครับ ขอบคุณครับ
ทำไมเฮียพันลบเนี่ยถึงตัดสินใจซื้อหลังคาเซรามิกของเราคะ
ก็ดูแล้วมันเป็นสินค้านวัตกรรมใหม่ ซึ่งน่าจะทำให้ลูกค้าพึงพอใจได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนะนำให้ลูกค้าซื้อง่ายครับ แล้วก็ดูจากต้นทุนของราคาที่ต้องไปขายให้ลูกค้านี่มันน่าจะขายได้ง่าย
ค่ะ
ราคาไม่แพงมาก
ตอนที่ตัดสินใจเนี่ยมีเรื่องของคุณภาพสินค้าเข้ามาเกี่ยวข้องไหมคะ
ใช่ครับ ต้องดูเรื่องคุณภาพด้วยครับ จากที่ได้สัมผัสดูของจริงความแข็งแรงทนทานน่าจะดี
ค่ะไหนเห็นภาพไหมคะ
ก็จากที่เซลล์เอาสื่อวิดีโอมาให้ดูแล้วก็แคตตาล็อกกับโบชัวก็ดูแล้วเข้าใจง่ายครับทำให้เราแนะนำให้ลูกค้าน่าจะง่ายขึ้นง่ายครับ
ค่ะ ค่ะก็คือเซลล์มาอธิบายทุกอย่างให้เข้าใจเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ จากที่เห็นทีแรกให้ราคามาคิดว่ามันน่าจะแพงสำหรับเราไปขาย
ค่ะ
แต่พอมาเห็นของจริงแล้วนะฮะจากดูสัมผัสดูมาลูบมาคลำมายกมาเคาะมาดูเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่แพงอย่างที่คิด
ค่ะ
ครับ
อ๋อแสดงว่าวันนั้นเฮียเคาะลูบคลำทั้งหมดเลยใช่ไหมคะว่าสิ่งนี่ฟังแรงไหมลองฟังเสียงดูค่ะนี่
ใช่มาลอง
ค่ะเป็นยังไง
ตั้งใจว่าจะลองทำบ้านตัวอย่างสักหลังหนึ่งให้ลูกค้าดู
โอ้ค่ะ
เอาไปใช้เอง
ค่ะคิดว่าสินค้าของเราเนี่ยตอบโจทย์กับลูกค้ายังไง
ครับ ก็มันเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งลูกค้าที่เคยใช้กระเบื้องคอนกรีตหรือบางลูกค้าบางคนที่เคยใช้เมทัลชีตรูปลักษณ์รูปร่างการทำงานเนี่ยของเราน่าจะทำได้รวดเร็ว คิดแล้วน่าจะประหยัดเรื่องราคาจากค่าก่อสร้างด้วยอะไรด้วย
อ๋อโหทั้งประหยัดทั้งง่ายเลยใช่ไหมคะเฮีย
ครับง่ายในการติดตั้ง
ค่ะ
การแพ็คหีบห่อนำมาส่งเนี่ยก็ง่ายต่อการขนย้ายครับ
ค่ะ
มาถึงก็ใช้โคกลิฟต์ตักลงทำให้ลูกค้ามั่นใจครับในการที่หาสินค้าให้ลูกค้าได้ต่อเนื่องครับ
เข้ามาก็คืออยากได้เยอะขนาดไหนเราก็มีให้ใช่ไหมคะ
ครับมีพร้อมเรามีสต็อกพร้อมทุกสีครับ
ค่ะค่ะ หนูแอบได้ข่าวมาว่าร้านสมบัติโฮมมาร์ทของเฮียเนี่ยมียอดขายของสินค้าเราเนี่ยดีมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเฮียแอบบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับครับ เราขายให้ลูกค้าด้วยสินค้าซึ่งมีคุณภาพ
ค่ะ
ทั้งด้านราคาและการขนส่ง
ค่ะ
เราพร้อมสต็อกเรามีทุกอย่างให้ลูกค้า
ค่ะ
สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งได้เลย
โอ้สุดยอดเลยค่ะไม่ต้องแบบรอสินค้าอะไรอย่างนี้มาถึงได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ต้องรอหลายวันครับ ครับกล่องเบ้อเร่อเลย
นี่มีทั้งอิฐทั้งหลังคาหลังคาก็มีทุกสีด้วยนะคะทุกคน
ครับหลังคาครับมีทุกสีครับ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะถ้าเกิดมีใครนะสนใจอยากจะเข้ามาดูหลังคาเหล็กเซรามิกหรือเข้ามาซื้อหลังคาเหล็กเซรามิกเนี่ยที่ร้านสมบัติโฮมมาร์ทของเฮียเนี่ยสามารถมาได้ที่ไหนคะ
ครับ ผมอยู่พุทธมณฑลสาย 5 แล้วก็ยังมีปั๊มเชลใกล้ๆครับ
ค่ะ ค่ะ
search เข้าไปใน Google Map นะ
อ๋อค่ะ
สมบัติโฮมมาร์ทครับ
ก็เจอเลยใช่ไหมคะ
ครับเจอเลยครับ
อุ้ยยังไม่สะดวกมาที่ร้านแต่อยากจะสอบถามหรือสั่งซื้อไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มี Line ID @สมบัติโฮมมาร์ทเบอร์ติดต่อก็เป็น 081 639 7435 ครับ
ค่ะ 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 โอเคค่ะเดี๋ยวจะขึ้น Line ID แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ข้างล่างตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณเฮียพันลบมากๆเลยที่มาให้เรามาสัมภาษณ์แล้วก็ใช้สถานที่ที่ร้านสมบัติโฮมมาร์ทนะคะทุกคนใครสนใจอย่าลืมนะคะร้านสมบัติโฮมมาร์ทนะคะอยู่พุทธมณฑลสาย
ครับขอบคุณครับ
5 นะคะมาง่ายมากๆเลยค่ะใครมาไม่ถูกนะคะมี
ถูกต้องครับ
Line ID มีเบอร์โทรศัพท์พร้อมเลยค่ะอีกอย่างหนึ่งเฮียบอกว่าโทรศัพท์เนี่ย24 ชั่วโมงเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะชื่อว่าหลังคาเหล็กเซรามิกนะคะแล้วก็ช่อง YouTube หลังคาเหล็กเซรามิกนะคะฝากเข้าไปกดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้เห็นโพสต์ก่อนใครแล้วก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หลังคาเหล็กเซรามิกหรูหราดูดีมีระดับ
หลังคาเหล็กเซรามิกหรูหราดูดีมีระดับครับ
เยี่ยม